ไปไหนเนี่ย
ไปหาเรือ
ไปหาเรือในเมืองเนี่ยนะ เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย หยุดเดินก็ไม่บอกอ่ะ
อ้าวแล้วก็จะไปไหน
ก็ไปหาเรือสิ
นี่ไง
อ้าวเรือก็แล้วเหรอฉันนึกว่าเรือจริงๆซะอีกทำไมไม่บอกล่ะคะ
ทำไมไม่ถามล่ะคะ พี่คะ
ครับ
นี่ใช่เรือกอและใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่
พี่ทำเองเหรอคะเนี่ย
อ๋อเปล่าครับไม่ได้ทำเอง
อ้าวแล้วพี่เอามาจากไหนคะ
อันนี้เอามาจากบ้านทอนครับ
เอ๊ะว่าแต่ต้นกำเนิดจริงๆของมันอยู่ที่ไหนคะพี่
เรือกอและเหรอครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้านทอนนี่แหละครับ
สวยนะคะ
ขอบคุณครับ
กอและเป็นภาษาถิ่นมาลายูแปลว่าโคลงเคลงหรือล่องลอยในทะเลค่ะ เอกลักษณ์ของเรือกอและมีลักษณะลำยาว หัวและท้ายสูงขึ้นจากลำเรือ ความสวยงามอยู่ที่การใช้ลวดลายด้วยสีฉูดฉาดสะดุดตา เป็นลายไทยหรือลายผสมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้านที่งดงามค่ะ แต่ปัจจุบันการใช้งานจากเรือกอและมีความยากลำบากในการลากขึ้นฝั่ง วัสดุและอุปกรณ์ก็มีราคาเพิ่มสูงขึ้น ความนิยมก็เริ่มลดลง เลยหันมาทำเรือกอและจำลองแทน เป็นการสร้างรายได้ และรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของเรือกอและไว้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ไปงั้นเราไปบ้านทอนกัน
เอาจริงเหรอ
จริงสิ
นี่รอด้วย
ห่างจากตัวเมืองนราธิวาสไม่กี่อึดใจเราก็มาถึงหมู่บ้านชาวประมงที่มีชื่อว่าบ้านทอนค่ะ
นี่เร็วๆหน่อย
ค่ะพี่ที่ร้านก็ยังบอกว่ายังมีคนแรกที่ริเริ่มทำเรือกอและจำลองค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเขาคนนั้นกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ลุงคะลุงทำเรือกอและจำลองเนี่ยนานหรือยังคะ
Lama mari dah.
Masa empat puluh tahun mari dah. Masa raja mari, mula-mula mari sini, Cap Nara.
เอกลักษณ์ในการสร้างเรือของลุงอยู่ที่การออกแบบลวดลายตามจินตนาการ งานศิลป์บนเรือของลุงเสมือนวิจิตรศิลป์บนพลิ้วคลื่น ลุงการันตีว่าที่บ้านทอนเป็นแหล่งแรกที่ผลิตเรือกอและทั้งลำจริงและลำจำลองทำมายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี และลุงได้เล่าความในใจอีกว่า ลุงภูมิใจและดีใจมากที่ทุกวันนี้ยังมีเยาวชนที่ยังคงอนุรักษ์ศิลปะการทำเรือกอและจำลองไม่ให้สูญหายไป เพราะการที่จะได้มามันไม่ง่ายเลยค่ะ พี่มีแนวคิดอย่างไรถึงได้ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาคะ
ก็คือแก้ปัญหาในเรื่องการว่างงานแล้วก็ยาเสพติดแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะของท้องถิ่น
แล้วขั้นตอนในการทำเนี่ยยากน้อยแค่ไหนคะ
ก็คือจากไม้เป็นท่อนแล้วก็
เริ่มจากนำท่อนไม้กระท้อนมาบากเป็นท่อนให้เป็นรูปทรงคล้ายเรือมากที่สุด แล้วนำกระดาษทรายมาขัด เพื่อให้ผิวไม้เรียบเนียนง่ายในการลงสี แล้วนำไม้อัดมาฉลุเพื่อเพิ่มลวดลายและส่วนประกอบให้แก่ลำเรือ จากนั้นก็ทารองพื้นด้วยสีเหลือง แล้วก็ลงสีตามลวดลายที่ต้องการ จากสีอ่อนไปสีเข้ม เท่านี้ก็กลายเป็นเรือกอและจำลองที่สวยงามแล้วค่ะพรสวรรค์และความชำนาญคือพลังพิเศษที่บันดาลให้ปลายพู่กันของจิตรกรพื้นบ้านเหล่านี้สะบัดแต่งแต้มเส้นสีรูปร่างได้อย่างบรรเจิด จนกลายเป็นสินค้ายอดนิยมที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะ
กอและน้อยไลท์ไทยแลนด์เสร็จแล้วค่ะ เรือลำนี้จะเดินทางไปไหนต่อนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เอ๊ะ เรือกอและลำน้อยลำนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใส่กรอบให้สวยงามค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อ่าแล้วก็และสร้างรายได้ให้กับร้านของพี่เนี่ยเท่าไหร่หรอคะอืม
ปีนึงแหละครับ
ค่ะปีหนึ่ง
ทั้งปีก็ประมาณเกือบสองแสนบาทนะครับ
อืมแล้วถ้าทั้งจังหวัดล่ะคะ
ถ้าทั้งจังหวัดเนี่ยพี่คิดพี่คิดว่าน่าจะประมาณสิบกว่าล้านต่อปี
โอ้โห เยอะ
กอและลำน้อยลำนี้เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเลวร้ายสักแค่ไหน
แต่พวกเราก็ไม่เคยคิดที่จะจากที่นี่ไป
เพราะที่นี่คือบ้าน
และพวกเราก็พร้อมที่จะยิ้มรับและยินดีเพื่อให้คุณได้มาสัมผัสและสร้างความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมค่ะ
และก็หวังว่าคุณจะกดไลค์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 กอและลำน้อยลำนี้อย่างแน่นอนค่ะ กิ้ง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 